สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Yai L ก็พามาทำน้ำจิ้มสามรสนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นบ่ Yai L ไปช้อปปิ้งได้ปลาหมึกนะคะ ซีฟู้ดรวมนะคะเพื่อนๆ เอา มีทั้งปลาหมึก มีทั้งหอย <laughs> มีทั้งกุ้งนะคะเนี่ย ราคากะบ่แพงปานใดเด้อค่ะ เขาเจ้ากะเฮ็ดมาให้เรียบร้อยนะคะ ลวก ลวกมาให้เรียบร้อยนะคะ สามแพ็คเนี่ยค่ะ สิบปอนด์นะคะ นะ สิบ สี่ สี่สิบ ก็ประมาณ สี่ร้อย ค่ะ สี่ร้อย บาทนะคะ Yai L กินบ่เบิดดอกนี่กินได้เทื่อละแพ็คเท่านั้นล่ะค่ะ ในมื้อนี้สิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มาราดนี่ค่ะ อาหารแซ่บๆนะคะ นี่ก็สิโชว์กระเทียมดองก่อนนะคะเด้อ <laughs> กระเทียมดองอันนี้ Yai L กะทำเองนะคะ ใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะนี่ เอาเฮ็ดกระเทียมดองกับเป็นค่ะ มาอยู่เมืองนอกนั่นนะ เป็นเมียฝรั่งเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างพะนะ <laughs> บาดนี้ก็มาเริ่มแล้วนะแย่วก็ตำมาแล้วนะคะนี่กระเทียม กระเทียมไอ้พริกสดนะคะ ทั้งสีแดงสีเขียว แล้วก็รากผักชีนะคะ ใส่ลงไปโขลกรวมกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป เอาให้ให้รสมันออกทั้งหวานทั้งเค็มทั้ง อ่า มันสามรสนะนะ ทั้งหวานทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวเนาะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปน้ำนิดหน่อยนะคะ กระเทียมดองแย่นี่ แย่ปลูกกระเทียมนะคะ ปลูกเองกระเทียม กระเทียมสดนั่นจึงเอามาดอง นี่ก็ใส่น้ำบักนาวลงไปปรุงรสนะคะ อันผู้ใดบ่มีรากผักชีก็เอาผักชีหั่นสับละเอียดนะคะ เฮาสิเอามาใส่ในน้ำจิ้มสามรสมันสิให้รส รสชาติที่อร่อยค่ะ ทีนี้เฮาก็สิใส่น้ำปลาดีลงไปนะคะ น้ำปลาแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปนำเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันสิได้เพิ่มรสชาตินะคะ อันเกลือป่นอันนี้แย่บ่เค็มดอก เพราะว่าเขาเจ้าเกลือ เกลือไอ้ที่ว่าเกลืออย่างดีพะนะ อืม เกลือที่เขาเจ้าบ่ เขาเจ้าลดความเค็มมันไปลง ลงไปแล้ว ว่าซั่น เขาเจ้าว่า <laughs> บัดนี้หั่นละเฮาก็ซิมเบิ่งรสตามชอบใจนะคะ มันจะออกหอมๆนะคะไอ้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละ สิมาราดซีฟู้ดนะคะ สูตรนี้ง่ายมาก เด็กน้อยก็เฮ็ดได้นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสาวๆวัยรุ่นจังซี้ ทำให้ผู้บ่าวกินอย่างนี้ก็ได้นะคะลูกๆพะนะ นี่ก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็สิปรุงรสด้วยนี่แหละให้มันออกรส เปรี้ยวหวาน เค็มนะคะสามรสน้ำจิ้มสามรสแล้วก็หอมรากผักชีนะคะ รากผักชี อ่า นั่นแหละ ส่วนใครที่ไม่มีรากผักชีนะคะ ก็ใส่ ใบผักชีลงไป <laughs> แบบนี้ก็ได้ค่ะนี่ Yai L ใส่เพิ่มเติมเพราะว่าเพิ่มความหอมนะคะ เวลาไปราดน้ำจิ้มเอาไปราดซีฟู้ดเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นและรสชาติที่ว่า อันพิเศษนะคะเนาะกลิ่นเฉพาะ สำหรับคนที่บ่อยากตำนะคะ ก็ใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ จวดสองจวดก็แล้วค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อย หน้าตาก็เป็นจั่งซี้นะคะ เห็นบ่เป็นตาแซ่บอย่างคักแซ่บแซ่บบ่ได้เป็นตาแซ่บซื่อๆนะคะแซ่บอีหลี <laughs> แซ่บอีหลี บัดเทื่อนี้อั่น Yai L นี่ก็มีผัก นะคะ ผักกินกับเนี่ย อันผักสลัดเจ้าของเก็บมานะคะ จากสวนสดๆเลยค่ะ ผักสลัดที่ Yai L ปลูกไว้ในกระถางนะคะ ตอนนี้มันก็โตแล้วเนี่ย เอามาเก็บกินกับ กินกินกับอะไรก็ได้นะ กินกับลาบหมูเมื่อวานนี้ก็กินแล้ว <laughs> มื้อนี้เอามากินกับซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ยังมีผักอื่นๆ ผักโหระพาก็มีค่ะ ซื้อมานะคะ โหระพาไทย มันก็จะอร่อยมากเวลากินกับซีฟู้ดนะคะ ค่ะ เวลาเรากินซีฟู้ดเนี่ยนะคะ เรากินกับโหระพาเนี่ย มันจะ มันจะทำให้ซีฟู้ดของเราอร่อยขึ้นนะคะเพื่อนๆ รสชาติดีขึ้นนำกับผักชีนี่แหละ ผักหอมป้อมนี่แหละ Yai L ว่าเดะนี่ ตามความอัน ตามความรู้สึกว่าซั่นเถาะไป <laughs> ประมาณนั้น ต้องมีค่ะ ผักโหระพานะคะ ค่ะ ได้เวลาซิมแล้วเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะ มากินของแซ่บนะคะ เอาโดนๆกินเทื่อนึงของแซ่บนี่นะคะ <laughs> Yai L เดือนหนึ่ง น่าสิกินเทื่อนึงซีฟู้ดนี่นะคะ นอกนั้นก็กิน มันมีของกินหลายเนาะ แผนกหาของกินนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ใบเบซิลนี่ก็กินกับอันนี้แซ่บคือกันเด้อค่ะเด้อ ถ้าถ้าบ่มีโหระพาก็เอาใบเบซิลนี่แหละมากินกับนะคะ รสชาติปลาหมึกซีฟู้ดของเราก็สิดีขึ้นนะคะ ค่ะ Yai L ก็ซิมเรียบร้อยเด้อค่ะ หลายคำ confirm ว่าอร่อยนะคะ ปลาหมึกที่เขาลวกมาก็นิ่มๆนะคะ ไม่แข็งค่ะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าใส่อีหยังมาคือกันนะคะ แต่ว่ามันมันบ่กระด้าง มันนิ่ม อร่อยดีค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Yai L ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ